สวัสดีค่ะ ก็หลายคนงงมากเลยใช่ไหมคะว่าวันนี้ทำไมมีว่าวเพราะว่าวันนี้เรา คลิป EP 2 แล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวว่าวนะคะ บินได้แต่ว่าขอโทษด้วยนะคะที่มันกลับด้านอันนี้ไม่ได้ จะเริ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวรอก่อน 3 2 ตรงมาก เอาใหม่นะคะ3 2โห ลมอาจจะไม่แรงนิดนึงนะคะ ดูสิ ลมไม่ค่อยแรงนะ เดี๋ยวรอลมกันนะคะ เอาแล้วนะคะ เฮ้ยมันตามตูด เดี๋ยว ข้างบน
ไป